จ้าพี่น้องปอปายสุผูสุคนคือเก่าเลยจ้ามาพบมาพอกันคือเก่ากับตุ๊กติ๊กกินแซ่บค่ะมื้อนี้ก็มีเมนูนำเสนอตำสไบนางนะคะเพื่อนๆจ้ามี เอฟ ซี เพิ่นบอกว่าพี่พี่พี่ตุ๊กติ๊กตำสไบนางทานให้เบิ่งหนะครับได้เด้อครับเด้อแซ่บๆนัวๆน้ำปลาร้าคือเก่ากับมีแก้มกับขนมจีนแล้วก็มีเห็ดออริจิ กระเจี๊ยบ สลัดคอส งูเงี้ยวแล้วก็มะเขือพวงหรือ ภาษาอีสานเพิ่นว่าแนวใด มะเขือ มะเขือหยัง ภาษาอีสานว่าหยังมะเขือพวง <laughs> หมักแข้งเพื่อนเว้ยผัดขี้ลืมเนาะ <laughs> ว่าแล้วก็ไปเด้อจ้าไปน้องเฟรม มากับหลานเช่นเดิมเลยเพื่อนมากับน้องเฟรมคือเก่าค่ะเพื่อนบ่ออกกล้องนำเพิ่นนั่งข้างข้าง ผู้บ่าวขี้อายอืม เด้งหนึบๆเลย ชิมเลยน้องเฟรม อืม แซ่บคักเด้อ อืม อร่อย ชอบมาก สีสันน่ารับประทานมากเลยน้องเฟรม อืม หอมกลิ่นมะนาว หอมกลิ่นมะนาวเพื่อน อืม ก็บอก เอาไหมหยิบเอาเลย อืม ฝูงบินตำ ไม่ได้กินมาม่านะเพื่อน อืม คนเลยกินปลาร้า <laughs> ร้านนางหัวเราะ ไปได้กินมาได้กินมาม่าป่ะวะ ขอโทษขอพูดขออภัยด้วยเพื่อนเด้อ โอ้ยใจลองลอยไปแถวใดนอกบ้านเนี่ย อืม อร่อยเนาะน้องเฟรม แซ่บไหมแม่ อืม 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 น้ำนัวๆเลยเพื่อน น้ำนัวๆเลยน้องเฟรม อืม อืมเพื่อน อืม อร่อยนะเนี่ยน้องเฟรม แซ่บ อร่อยเหรอ
ครับ
เพิ่นบอกเพิ่นย่องมาแซ่บเพิ่นละ
ผมกำลังพอดีครับ
อืม แซ่บมากวันนี้ส้มตำ อืม ตำสไบนาง อืม
เว้ยเว้ย
อืม พี่ชิมเห็ด เห็ดอร่อยนะเห็ดย่าง อืม เห็ดย่างอร่อยนะน้องเฟรม
ครับ
แซ่บมาก นัวๆเลย แซ่บตลอด ชิ้นใหญ่ๆคำโตๆไปเลยเพื่อน อืม อืม โอ้ลูกชิ้นใหญ่ๆ อ๋อ แซ่บว่ะ อืม รัก อืม แซ่บมาก หลานชายมาอยู่นำ เพิ่นบอกน้ำหนักเพิ่นขึ้นสองกิโล <laughs> ชวนกันจะกินเนาะน้องเฟรม อร่อยเนาะ มะนาวเพื่อน อืม โอ้โห เปรี้ยว อืม หนูมะนาว อือหือ ก็จะขออำพาลาจากในคลิปนี้คือเก่านะเพื่อนจ้าบัดแล้วมาพบมาพอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมวิดีโอช่องน้อยๆช่องนี้ของตุ๊กติ๊กกินแซ่บนะคะเพื่อนๆบ๊ายบาย love ๆนะคะสวัสดีค่ะ แซ่บมาก